พามาดูโรงพยาบาลสนามในเมืองกันบ้าง โรงพยาบาลสนาม2แห่งแรกเนี่ยอยู่ที่อาคารสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ส่วนแห่งที่3เนี่ยอยู่ที่ตำบลหมื่นไวยพาไปดูบรรยากาศของพี่ๆทหารค่ะ จากกองทัพ กองพันขนส่งที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ค่ะ เขาได้ดำเนินการย้ายผู้ป่วยโควิดไปโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 ซึ่งอยู่ที่ตำบลหมื่นไวยนะคะ โดยกองพันขนส่งที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ค่ายสุรนารี ได้ให้บริการย้ายผู้ป่วยโควิด -19 ในกลุ่มสีเขียวค่ะ พร้อมกับผู้ป่วยเขาก็จะมีสัมภาระมาด้วยนะคะ ย้ายมาจากโรงพยาบาลสนามต้นทางก็คือที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ไปยังปลายทางก็คือโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา อยู่ที่ตำบลหมื่นไวยค่ะ มีผู้ป่วยย้ายมาอยู่ที่นี่จำนวน 124 รายนะคะ ก็ได้รถยกสูงนำมาดัดแปลงใส่ฉากกั้นคลุมผ้าใบ เพื่อที่จะพาผู้ป่วยโควิดโดยสารขึ้นรถมาส่งที่โรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะ ก็ป้องกันอย่างดี ป้องกันทั้งทางด้านคนขับด้วยป้องกันทั้งทางด้าน
ครับ
ที่นั่งผู้โดยสารที่เป็นผู้ป่วยโควิดที่เดินทางมาด้วยก็ปิดอย่างมิดชิด
อืม
ไม่มีการแพร่เชื้อระหว่างทางแน่นอนค่ะ
ครับผมสำหรับผู้ป่วยที่พักยังโรงพยาบาลสนามแห่งที่ 3 จะเป็นผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการกักตัวก่อนกลับบ้านครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและภายหลังเสร็จภารกิจเจ้าหน้าที่ทหารที่ร่วมปฏิบัติงานจะต้องกักตัว 14 วันด้วยนะฮะภายในสถานที่กักตัวกองพันเสนารักษ์ที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดก่อนไปปฏิบัติหน้าที่อื่นๆต่อไปครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับมาอยู่ที่นี่จะสบายกว่าอยู่ที่นู่นนะคะ
อืม
เพราะว่ามีการแยกห้องเป็นสัดส่วนเลยเห็นว่ามีตั้ง
ใช่ครับ
88 ยูนิต
อืม